เก็บมือหน่อย
โอ้มืดตึก สำหรับเด็ก
โอ้อันนี้หนาแน่น สีจะแน่นกับของ เค ทู กัน โอ้เป่าดีไงอันนี้อะไรร้อย
สองร้อยห้าสิบ
มันเหมือนนี่ โอ้หน้าหนาวนี่เหมาะนะแรกนี่เนี่ยอะไรนะ พันสี่กะ
พันหก
เอออันนี้เราอันนี้มาใหม่เฮ้ย
เป่าลม
เอาถ้ามันอันนี้เสือ แต่มันต้องใส่รถยนต์น่ะเนาะ
ครับแต่มันต้องอันนั้นกะต้องมีเครื่องเป่ากันเนี่ย
ต้องซื้อสูบจ้ะ
แม่นครับสิบห้าองศานี่สิบองศา
โอ้ที่องศาไปนอนที่ไหนนะ
ดอยถนนได้เยอะ
โอ้เจมนี่สี่พันห้า
โอ้มันน้อยแต่ฮะกี่องศานี่สิบองศาแต่มันน้อยไงมันอาศัยพกพา
นี่สำหรับเดินเดินป่าเนาะ
อ่าสำหรับเดินป่าครับ
ตอนนี้อ้วนขนาดปัดพูดนักโอ้ สองพันสี่มันนักใช่ป่ะ
ก็ศูนย์องศานี่ด้วย
โอ้ศูนย์องศา
ถ้าไปอยู่ป่ายดอยถนนอ่ะ
ฝาทนนักท่อนอย่างละเบือนี่ ฮะ
พันสองอันนี้เนี่ยมันมีนี่ตัวนี่
นี่มันนักใช่ป่ะ สี่คน
มันมีของข้างในอันนี้เหรอนี่เหรอข้างในมันอ่ะ เนี่ย จริงๆเนี่ยพกจะอีก็โอเคนะเนี่ย หกร้อยห้าสิบ
แปลงแปลง
อันนี้ห้าร้อย มีหม้อ
บอกว่ายังเจมมาประหยัดพก จอดในอันซ่อมในอัน
ใช่ เออตายละ
ต้องใจอย่างเงี้ย วันนี้อันเดียวนะร้อยร้อยสี่สิบนะ
ยังดีหรอ นี่ร้อย
นี่กระเป๋าเมียนะกระเป๋ายากะ
กระเป๋าเก็บความเย็นนะครับรักษาอุณหภูมิ ร้อยแปดสิบ อ้วน ร้อยแปดสิบครับ
ไม่ได้กินตังลุงแล้ว
ใส่ใส่กาแฟ <laughs>
จะเลย ตัวนี้ผมแพง
นี่สี่ร้อย
สามร้อยห้า
สี่ร้อย อันนี้สี่ร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบผมว่าสี่ร้อยงามกว่าน่ะ เฮ้ย
อันนั้นมันใส่น้ำห่อนได้ก่ะ
ได้กา ตัวอย่าง นี่เราเหรอกระเป๋าเก็บความเย็น
ต้องใส่รถยนต์
พันแปดเออต้องรถยนต์นะครับ น้องอ้วนซื้อรถยนต์เลย
ปีนเขาอะแต่ถุงแป้งนะครับแต่ก็
ไม่ใส่กระป๋องเนี่ยกะ
เอาซอสถึงแป้งหรือขายกัน
อ่าเออแปดสิบบาทเองเนี่ยลุงอ้วน แปดสิบบาทเองกระป๋องมันเนี่ย
โอ้ไปเอาซื้อไปอย่างนะ แต่ส่วนมากคนเชียงใหม่ร้อนเชียงใหม่ก็ซื้อกันเนี่ยขอเวลา
ติดกระเป๋าไว้เนาะ
ใส่กระเป๋าใส่น้ำไปกินใส่เป้อะ
อ่า
นี่นะ
ครับ
ส่วนมากเขาจะพกกันเยอะ กันเสีย
เดินเขา trekking หลายวันสำหรับผู้ใหญ่ สี่พันสอง อ๋อเป็นเต้นคนเดียวน้อยๆ
อ๋อ เอ๊ะ
<laughs>
มันเบาอะเนี่ย
เออมันเบาแล้วก็น่าน่าจะเก็บได้น้อย
ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ
อันนี้สามพัน
โอ้ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันเฮ้ย แต่มีประตูหน้าข้างหน้าข้างนะ
สามร้อย ไฟนี่ก็จัดหม้อนะนี่ นี่เสียบ ยู เอส บี ได้ตัวนี้
โอ้หกร้อยกันนะ
<laughs>
นี่ตัวนี้ปั้น แต่ก่อนนะคนเล่นงานเนาะ
อ่า ฮิตขนาดไข่มีนิดรวย
เล่น
พันห้าพันสอง
นุ่งใส่ได้ก้น โอ้
ไปยกแป้ซ้ำ
ต้องหามสองนะเนาะ
<laughs>
หามสองเอามานั่งสองคน
แต่มันพับได้แล้วเนี่ยใส่หลังรถไปแล้วก็ ไปถึงที่หน้าก็สูบเข้ากะ
เท่ เท่
เออเปิงอยู่เหรอ นี่หมวกกันกันยุงวะนี่ กันแมง พลทหารอ้วน <laughs> สามร้อยสาว นี่หมวกหมวก นี่ไอ้อย่างนี่ กระเป๋าหลายช่อง
พันสี่
นี่
ห้าสิบลิตร
สองร้อยสาวกันนะแล้วบ่มีสายด้วย
ที่ลงซื้อไปตัวนะ
อ๋อ นี่นะ เจ็ดร้อยเก้าสิบกางเกงเทคนิคอล ทนทานเต็มพิกัดวะ ทนทานจะได้นี่
โอนวลดิเฮ้ย
อืมถ้าอย่างนุ่มนุ่มเนาะ อย่างคัด
สอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
วันนั้นหนูซื้อไปตัวนั้นนะ
นี่นะ ผ้าหนุ่มเหรอ
โอ้คนละอย่างให้ โอ้เหมาะให้
มันเนี่ยอย่างมันยาว
เหมาะให้วันนั้นลุงซื้อไปเจ็ดวันนี้นี่
นี่ก็มันอยู่ในตะกร้านี่ก็ครับ
เพื่องามเลย เมื่อวันนั้นลุงน่าจะซื้อแบบนี้
เนี่ยมันถอด ถอดมาเป็นขาสั้นได้
กระเป๋ามันมีหลายอันให้ อืมให้มันซิปนี่เด็ดอันนี้
อืม กางเกงขายาว ทู in วัน เปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นได้
อืม เออนี่เขาทาให้มีหลายกระเป๋านี่ เดินป่า
น่าจะแห้งไวครับ แห้งไวตัว สี่พัน เป็นงามเต้นน่ะเนาะ นี่หกร้อยเก้าร้อยก็ได้แล้วเนี่ย
ของลุงมีกระป๋องหนึ่ง เตรียมมากับแก๊สกับแก๊สมาก่อนแก๊สกระป๋อง
ผมได้เอามาครับ
ได้มาวะ
จะเอาก็แวะซื้อก็ได้เหรอ
เอากระจ้อนกับซ่อมยาวนะวะ เตรียมนะ
ถ้าว่ากันลำไป
ฮะ หมาแก้วหยัง อันนั้นกะแก้วให้แก้วมันจานให้จานมันนะกะ
อ่าอันนี้ละ
เป็นการได้ล่าง
อันนี้ร้อยเดียว
อืม
ร้อยเดียว อันนี้เก้าสิบเอง
อืม อืม โอเค
นี่สอยเลย
โอเค เดี๋ยวอูก็เตรียมกำก่อน ก็ว่าลุงก็
โอ้โหนี่พันเลย
เขาก็ ขี่รถเอลไปไล่เอลไปแถวเสมิงกะ อ่าสามสามโมงกะ ผู้สามร้อยเป็นให้
เนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ใส่รหัสห้าห้าห้าก็ทาให้
อืม
นั่งสบาย นั่งรับก็ได้นะ
เก้าอี้สูง หนึ่งพันสามร้อยบาท เออมันนุ่มดีเนาะ แต่นี่ก็พันสองกันน่ะ
โยกนั่งละ
อืม
ค่อยแข็งแรง
สามร้อย
นี่มันกว้างจะได้เนี่ยโอ้นัก
พันเอส สูงร้อยแปดสิบเสา สองร้อยแปดสิบห้า
สองโล ฝ่าย อันนี้มันเนี่ย
อันเดียวกันนะครับ
ครับนะครับ เสาเหมือนกัน
ภาพเนี่ยแต่คนละแบบบ่ได้ก็นี่
จีบยา
ว่าไปห้าร้อย
เจมซื้อมาหน้าอะไร
กติฝากลูกอ้วนซื้อห้าร้อยไง ผมฝากลูกอ้วนซื้อนะกันเนี่ย แต่มันเก็บได้น้อยดีหน่ะเนี่ย ผมออกมาตัวคืนนี้
นี่มันเงินเลย
ห้องคอ
ว้าว ยกขนาด
<laughs> ยกบอลแค่ โอ้แล้วแกจะไป
อ๋อ
นี่จะได้นี่ อะไรอะไร พันสอง โอ้ถ้าไปต้องเป็นเป็นรถอะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ผมได้อะ จบเลยอะ เอาใส่ของ อ๋อนี่เราเตียงเตียงตีว่าแต่แค่ แต่โดมนี่ห้าพันห้า ในรถเข็นนี่สองพันห้า
อันนี้เหรอ
นี่เตียงน้อยๆนี่ เตียงน้อยนี่พันเดียว
โอ้นี่ อันนี้เอาเข้าไปในนอนในเต็นท์นะเนาะ
เออเหมาะเหมาะเหมาะ
นี่นะ นอนในเต็นท์นะ ไอเจมมา Decathlon เสี่ยงไปแปดพัน